ศูนย์บริการประชาชนกรมการปกครองให้บริการประชาชน ในด้านงานอนุญาตทางปกครอง ในเขตพื้นที่รับผิดชอบกรุงเทพมหานครได้แก่ งานอนุญาตอาวุธปืนการขายทอดตลาดและค้าของเก่า โรงรับจำนำ การขออนุญาตพนัน การควบคุมการเรียรัย และ งานอนุญาตโรงแรม
ศูนย์บริการประชาชน กรมการปกครอง ตั้งอยู่ณกรมการปกครอง วังชัยยา เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงอย่างสะดวก สามารถใช้ Google Map ในการค้นหาเส้นทาง เพื่อเดินทางมารับบริการได้ ศูนย์บริการประชาชนให้ความสำคัญการออกแบบพื้นที่ให้บริการ ให้เหมาะสมในการรับบริการอย่างดีที่สุด มีจุดบริการสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ จัดให้รอบอาคารมีพื้นที่สีเขียว พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้รับบริการ มีการปลูกต้นไม้และพืชผักสวนครัว จัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก มีจุดคัดกรองเอกสารและระบบคิว เพื่อให้บริการอย่างรวดเร็วและเป็นธรรม พื้นที่บริการมีความโปร่งโล่ง สะดวกสบาย มีแสงสว่างเพียงพอตามมาตรฐาน ติดตั้งป้ายจุดบริการต่างๆอย่างชัดเจน และจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ศูนย์บริการประชาชน พัฒนาและยกระดับคุณภาพการบริการประชาชน โดยนำผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่ มาพัฒนางานบริการ สาม ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การปรับปรุงทางกายภาพ ได้แก่ ปรับปรุงแสงสว่างและออกแบบภายในพื้นที่ให้บริการ เพิ่มเติมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ ด้านที่ สอง เพิ่มรูปแบบช่องทางการให้บริการ ได้แก่ ช่องทางการให้บริการ ผ่านแอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ โดปา Citizen Service ช่องทางรับส่งเอกสารและข้อมูลผ่านเว็บไซต์ สำหรับผู้ประกอบการ สามารถรับส่งรายงานผลประกอบการ และพิมพ์เอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยไม่ต้องเดินทางมารับบริการ ช่องทางติดต่อสอบถาม ผ่าน ไลน์ Official และ Facebook Fanpage ให้บริการข้อมูล ตรวจคัดกรองเอกสารล่วงหน้า เช็คสถานะการพิจารณา ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย รับและส่งต่อเรื่องร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพิ่มจุดบริการคอมพิวเตอร์ เพื่อสืบค้นข้อมูลและใช้บริการออนไลน์ ด้านที่ สาม การนำเทคโนโลยีมาพัฒนาคุณภาพงานบริการศูนย์บริการประชาชน เป็นต้นแบบการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีให้กับ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ ยกระดับการให้บริการแบบ One Stop Service สามารถรับบริการได้เบ็ดเสร็จณจุดเดียว อาทิเช่น การสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระค่าธรรมเนียม โดยไม่ต้องพกเงินสด บริการพิมพ์ลายนิ้วมือ และส่งตรวจสอบประวัติอาชญากรรม เพื่อใช้ประกอบการยื่นคำร้องขอ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและการมีส่วนร่วมของบุคลากร โดยมีการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะและประสิทธิภาพการทำงาน การมอบรางวัลเจ้าหน้าที่ดีเด่น รวมถึงการฝึกซ้อมแผนบริหารความต่อเนื่อง กรณีเกิดภาวะฉุกเฉินอย่างเป็นประจำ ในปีที่ผ่านมา ศูนย์บริการประชาชนได้นำจุดบกพร่องของงานบริการมาปรับปรุง และพัฒนาระบบ iService เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ การพัฒนารูปแบบใบอนุญาตอาวุธปืน จากกระดาษเป็นสมุดทะเบียนอาวุธปืนดิจิทัล สามารถแสดงข้อมูลการครอบครองอาวุธปืน ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอาชญากรรมสำหรับผู้ครอบครองปืน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม มีมาตรการลดและคัดแยกขยะ การใช้เอกสารคำร้องรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อลดการใช้กระดาษ มาตรการเพิ่มพื้นที่สีเขียว มาตรการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยเป็นหน่วยงานนำร่องในการใช้โซลาร์รูฟท็อป ศูนย์บริการประชาชน คำนึงถึงคุณภาพการให้บริการประชาชน โดยจัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจภายหลังการรับบริการ และมีผลลัพธ์ความพึงพอใจอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า
ศูนย์บริการประชาชนกรมการปกครอง ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับคุณภาพการให้บริการประชาชน พัฒนาเทคโนโลยีและระบบงานที่สนับสนุนการให้บริการ พัฒนาการให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง และเป็นต้นแบบให้กับ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกพื้นที่สามารถรับบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ไร้มิติด้านเวลาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข และพัฒนาการบริการของกรมการปกครอง ให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที